ท่านประธานที่เคารพครับ ผมสมบัติศรีสุรินทร์ครับจากพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านประธานวันนี้ผมขออภิปราย เพื่อพิจารณาประกอบการพิจารณาพระราชกำหนดในการให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยผมก็ขอบอกตรงๆเลยนะครับว่า พระราชกำหนดฉบับนี้ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะอ้างว่ามันเป็นความจำเป็นเป็นเหตุฉุกเฉิน จำเป็นต้องตราเป็นพระราชกำหนดเพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศให้ลุล่วงไปเนี่ยแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องเอาพระราชกำหนดเนี่ยมาผ่านสภา ในวาระแรกที่มีโอกาสก็คือวันนี้ ผมก็ขอบอกตรงๆว่าวันนี้ยังไงผมก็คงจะไม่สามารถรับร่างพระราชกำหนดฉบับนี้ได้นะครับ ด้วยเหตุผลซึ่งผมก็คงจะขออภิปรายแต่จะไม่ใช่เชิงในเชิงที่จะเป็นวิชาการนักแต่คงจะเปรียบเหมือนกับว่า พระราชกำหนดนี้ก็คงจะคล้ายๆกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมเคยดูมา ภาคแรกเนี่ยชื่อว่าปราบไวรัสสร้างชาติ ก็อำนวยการสร้างโดยรัฐบาลชุดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ฉายมา1 ปี ปรากฏว่าผู้คนก็ไม่พอใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือดูแล้วก็ไม่ถูกใจไม่เป็นไปตามบทไม่เป็นไปตามเรื่อง มีหนำซ้ำก็ไม่ได้อรรถรสตามที่โฆษณาโหมโรงไว้ แต่วันนี้ ก็มีพระราชกำหนดฉบับนี้ก็เปรียบเสมือนกับเป็น ปราบไวรัสสร้างชาตินะภาค2ภาค1ยังไม่มีคนดูเลยนะครับคนดูยังไม่พอใจมาเกิดภาค2ขึ้นมาก็คงจะอธิบาย เทียบเคียงอย่างนี้นะครับว่าในพระราชกำหนดฉบับแรกซึ่งเปรียบเหมือนกับ หนังเรื่องปราบไวรัสสร้างชาติเนี่ย การกำกับการแสดงของหนังเรื่องนั้นเนี่ย มันกำกับไม่ได้เรื่องเลยกำกับไปแล้ว พระเอกนางเอกก็แสดงไม่สมกับ เป็นดารานำ แสดงไปก็คนดูก็ผิดหวังดูแล้วก็ไม่เห็นจะเป็นแอคชั่นตามที่เขียนบทไว้เลยว่าโหมลงไว้โฆษณาเป็นล้านล้านเนี่ย ว่าจะมีการกู้เงินมาจะมีการรักษาโรคให้ทันเหตุการณ์ แล้วก็จะมีการเยียวยาขอให้คนในชาตินั้นได้มีความสุขขึ้นแล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจขึ้น ดูไปสักครึ่งทางก็จะรู้แล้วว่าเอ๊ะพระเอกนางเอกนี่เล่นไม่ตรงกับบทเลยนี่บทเขียนมาดีแต่การกำกับก็ไม่ดีเพลงประกอบก็ไม่ได้เรื่องตัวประกอบก็ไม่ได้เรื่อง ดูหนังไปสักครึ่งเรื่องคนก็ออกจากโรงหนังเกือบหมดแล้ว นะเพลงประกอบก็ไม่ใช้ไม่ได้พอวันนี้ผ่านมาปีหนึ่งเนี่ย คณะผู้สร้างชุดเดิม ก็สร้างหนังด้วยบทเดิม ผู้กำกับคนเดิม พระเอกก็คนเดิมนางเอกก็คนเดิม เพลงประกอบตัวประกอบทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วจะให้ใครไปดูหนังเรื่องนี้ครับ ผมเปรียบอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าผมไปดูหนังมาแล้วผมก็มาดูหนังเรื่องที่สอง หรือเป็นภาคสองเนี่ยมันไม่น่าดูเลยแล้วก็ไม่น่าจะเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะมีอรรถรสที่มันจะพอใจจะให้ผม ทนดูจนเกิด มีความสุขและสนุกไปตามสคริปต์ของหนังนั้น ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอเรียนตรงๆว่าคงจะไม่สามารถจะรับพระราชกำหนดฉบับนี้ได้ รวมทั้งจะยกตัวอย่างเปรียบต่อไปด้วยว่าขณะที่กำลังในภาค2กำลังเอามาออกมาขอให้เราไปตีตั๋วดูภาค2เนี่ย คณะผู้สร้างก็ได้สร้างหนังประกอบกันมาอีกเรื่องหนึ่งคล้ายๆกัน ประกอบไปด้วยผู้กำกับคนเดิมประกอบไปด้วยพระเอกนางเอกคนเดิมบทบาทก็คล้ายๆเหมือนเดิม แต่ว่าตั้งเป็นชื่ออีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า เงินกู้เพื่อความผาสุก แล้วก็บังคับให้คนไปดูด้วยคะแนนเสียงข้างมากแต่คนดูก็ไม่ค่อยประทับใจนักรวมทั้ง ผู้วิจารณ์ก็วิจารณ์กันไปต่างนานาจนกระทั่ง ถ้าจะเปรียบเทียบไปก็เหมือนกับงบประมาณเมื่อ 2-3 วันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละครับก็คือ ก็สร้างเหมือนเดิม แล้วก็บอกว่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าการจัดระบบการทำให้ หนังนั้นเป็นไปตามบทสคริปต์ที่มันควรจะเป็นอะไรก่อนหน้าอะไรควรจะทำก่อนอะไรควรจะทำหลังแล้วทำยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ฉะนั้นทั้งหนังสองเรื่องเอาออกมาฉายเนี่ย ที่ผ่านมามันใช้ไม่ได้เลยครับแต่วันนี้ก็ไปเป็นหนังเรื่องที่เป็นภาคสองของหนังเรื่องแรกนี่ถ้าเปรียบเทียบอย่างเงี้ยผมว่าผู้ฟังทางบ้านก็อาจจะพอฟังได้ว่า มันจะหวังได้ยังไงว่าพระราชกำหนดฉบับนี้ มันจะเกิดอรรถรสมันทำให้เกิดเป็นไปตามที่เขาโฆษณา อย่างที่เขาโฆษณามาครั้งแรกเนี่ยใช้เงินล้านล้านเนี่ยก็โหก็เหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ยได้กู้เงินมาล้านล้านซึ่งเป็นเงินกู้ซึ่งมาก มากทีเดียวแล้วก็คงจะทำให้เกิดมีความหวังกับผู้คนในประเทศไทยแต่ก็ผลผ่านมาเพิ่ง1 ปีนี้ก็มีแต่เสียง กึกก้องว่ายากจน ไปที่ไหนก็มีแต่ความยากจนมีแต่ความ เข็ญแค้นในเรื่องการสาธารณสุขก็ มีความอันตรายมีความเสี่ยงในเรื่องการทำหากินก็ฝืดเคืองข้าวของก็แพงขึ้น มันก็เป็นเสียงอย่างนั้นนะครับฉะนั้นในวันนี้ผมก็กำลังคิดว่า ถึงแม้ว่าพวกผมซึ่งเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ จะค้านอีกเหมือนกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่พวกเราค้านแต่ว่าเสียงที่เราค้านกันเนี่ยมันน้อยกว่าเสียงฝ่ายรัฐบาล รัฐบาลมีคะแนน268เสียงพวกผม ได้มา201เสียงก็ปรากฏว่า กฎหมาย งบประมาณก็ผ่านไปผ่านวาระแรกไปยังมีความหวังอยู่ซึ่งขอพูดตรงนี้เลยนะครับความหวังก็มีอยู่ที่กรรมาธิการงบประมาณ72คนที่ไปแปรยติ ผมหวังว่าไม่ว่ากรรมาธิการงบประมาณที่ได้รับการแต่งตั้งไปนั้นนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือจะเป็นฝ่ายรัฐบาล หรือจะเป็นสสฝ่ายไหนหรือตัวแม้กระทั่ง ผู้ที่ไม่ได้เป็นสสแต่เป็นกรรมาธิการเนี่ยคงจะมีความพยายามที่จะตัดทอนงบประมาณ แล้วก็จัดงบประมาณให้มันตรงประเด็นให้มันถูกต้องแล้วก็แปรยติกลับมา อย่างวันนี้นะครับที่ท่านกำลังไปบอกว่าจะมีพระราชกำหนด 500,000 ล้านเนี่ยซึ่งเป็นเหมือนกับหนังภาค2เนี่ยนะครับ มันมีกำหนดไว้เป็นบทเหมือนเดิมก็คือมีบทที่1ก็คือเกี่ยวกับการ รักษาพยาบาลเยียวยาดูแลเรื่องสาธารณสุขเป็นเงิน 30,000 ล้าน แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยา ประชาชนทั่วไปเนี่ยอีก 300,000 ล้าน แล้วก็มีเงินเกี่ยวกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก 170,000 ล้าน ก็ ที่จริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องเอามาวันนี้เพราะเงินก็ประมาณ 3.1 ล้านล้านที่ผ่านงบที่ผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคณะกรรมการเนี่ยได้ไปดูในรายละเอียดให้ชัดเจนสามารถจะตัดออกได้มากมายเลยครับ งบที่ไม่จำเป็นที่พูดกันอยู่ในสภาเนี่ยเช่นงบของการซื้ออาวุธ งบของการดำเนินงานเรื่องที่ไม่จำเป็นแต่ผูกพันและเอามาทำก่อนเนี่ยตัดออกไปได้แล้วตัดออกไปเนี่ย ตัดไปแล้วก็พอเพียงกับการที่จะ ซื้อยารักษาโรค ตัดไปแล้วก็เพียงพอครับกับไอ้เงิน 30,000 ล้านที่จะมาขอซื้อยาซื้อเวชภัณฑ์หรือการปรับปรุงการสาธารณสุขเนี่ยที่จริงมันไม่จำเป็นตรงนี้หรอกครับที่จริงเราดูแลเงินงบประมาณที่ผ่านไปเนี่ยให้มันตรงแล้วถ้าคณะกรรมการมีวิจารณญาณมีความเห็นว่าประเทศชาติจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือจากท่านเนี่ยท่านก็คงจะตัดแล้วก็ดำเนินการปรับปรุงให้เป็นไปตามการแก้ไข อันที่สองครับเกี่ยวกับเรื่องเยียวยา เที่ยวนี้ท่านก็บอกว่าขอใช้เงินเยียวยาอีก300,000 ล้าน คราวที่แล้วเนี่ยเงิน1 ล้านล้านเนี่ย ก็บอกว่าจะขอใช้เงินเยียวยาอยู่400,000 ล้านแต่ในที่สุดก็ปรับแผนอย่างตามที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดตอนต้นนะครับว่า ถึงแม้ว่าพรกฉบับนี้จะผ่านไปแล้วแต่ก็ยังคงอำนาจไว้ให้ครม.เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหมวดหมู่สามารถปรับเปลี่ยนไปตามความจำเป็นที่เกิดขึ้นก็คงก็เหมือนกับตอน1 ล้านล้านนะครับบอกว่าจะเป็นเงิน 40,000 ล้านกับ400,000 ล้านแล้ว400,000 ล้านก็กลายเป็น 680,000 ล้านในการเยียวยา แล้วการเยียวยาที่ผ่านมานั้น ก็เป็นการเยียวยาด้วยการแจก มีโครงการที่ผมจำไม่ได้เลยครับมีแจกในเรื่องของบัตรยากจนมีการแจกเรื่องไทยชนะมีการแจกตามมาตรา33มีแจกให้ไปเที่ยว มีแจก โอ้สารพัดจะแจกเป็นเงินรวมแล้วเกือบ700,000 ล้านบาท แจกไปแล้ว โทษนะครับผมพูดตรงๆก็คือคนที่ได้รับแจกเนี่ยเขาก็แบมือรับแหละแจกมาฉันก็รับ แต่รับไปแล้วก็ไม่ได้มีความหวังว่าอนาคตมันจะดีขึ้นเลย ก็คือยิ่งแจกไปเศรษฐกิจฐานรากหรือเศรษฐกิจที่เป็นตัวเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าให้ประเทศเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น มันกลายเป็นแจกเพื่อจิตวิทยาเบื้องต้นเท่านั้นเองแจกแล้วก็ได้ใช้เงินอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออย่างมากก็เดือนหนึ่งเงินที่หมดแจกแล้วก็หมดไป แล้วก็ รัฐบาลก็มักจะโฆษณาอีกว่าเดี๋ยวจะมีการมีแอปตัวใหม่มีแจกเรื่องใหม่ฉะนั้น1 ปีที่ผ่านไปเนี่ย ประชาชนขยันรู้เรื่องขึ้นมามากรู้ว่า จะไปเข้าแอปยังไง ไปอ่านคู่มือแล้วจะต้องตื่นมาตอนไหนกี่โมงฉันจะเข้าแอปได้ก่อนเพื่อนทำไมฉันจะได้แจกก่อนคนอื่นและคนที่ได้รับแจกก็ส่วนมากก็คนที่ มีลูกหลานจึงช่วยกันเขียนแอปช่วยพ่อแม่ให้จัดเข้าแอปแล้วก็ได้เงินกลายเป็นว่า นิสัยของคนไทยที่ผ่านมา1 ปีเนี่ย เรานั่งรอเงินแจก เราเหมือนกับเป็น กลายเป็นขอทานบรรดาศักดิ์ไปแล้วล่ะ เรากลายเป็นว่าเรานั่งรอว่ารัฐท่านจะแจกอะไรจะมีแอปตัวใหม่มีกระเป๋าตังตัวไหนมีอะไรอีก แล้วกลายเป็นว่าคนในครอบครัวเนี่ยพ่อได้เงินตรงนั้นแม่ได้เงินตรงนั้นลูกได้เงินตรงนั้นสรุปแล้วว่าครอบครัวต่างๆนั้น ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องดิ้นรนหรอกครับก็พอจะได้แจกเยียวยากันไปวันๆแต่ผลก็คือว่าเศรษฐกิจของโลก ดีขึ้นบ้างแต่เศรษฐกิจของไทยนั้น ไม่เห็นอนาคต มีแต่แจกกับแจกลูกเดียวฉะนั้น ไอ้เงิน300,000 ล้านครั้งใหม่เนี่ยผมก็เชื่อเพราะว่าผมฟังดูเมื่อ 2-3 วันมาก็บอกว่าจะมีการแจกเงิน อะไรครึ่ง คนละครึ่ง อีก 3,000 บาทต่อคนจะมีการแจกให้ไปเที่ยวมีการแจกอย่างงู้นแจกอย่างนี้อีก โอ้ฟังดูแล้วนี่เงิน300,000 ล้านตัวนี้ถ้าไม่คิดทำเป็นอย่างอื่นเนี่ยผมว่าแจกไปเฉยๆก็หายไปเฉยๆแล้วก็ GDP ของประเทศ ก็คงจะตกต่ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เงินกู้ที่กู้ขึ้นก็จะทำให้เพดานเงินกู้ ที่เทียบกับเงินกู้สาธารณะกับเทียบกับ GDP เนี่ยมันก็เข้าเต็มเพดานแล้วในต่อไปข้างหน้าท่านก็จะมาขอหนังภาค3เอาหนังภาค3มาให้เราดูอีกก็จะเป็นการกู้เงินเพื่ออะไรอีกซึ่ง มันกู้มา7 ปีแล้วล่ะครับกู้มา7 ปีเป็นเงินหลายหมื่นหลายแสนล้าน แต่เศรษฐกิจก็ดิ่งนำเหวลงไปทุกปีทุกปีทุกปี ถ้าเป็นผู้ดูหนังเนี่ย ก็คงจะไม่ดูหนังเรื่องนี้ที่มีผู้กำกับคนนี้กำกับการแสดง พระเอกนางเอกชุดนี้ฉันก็ไม่ดูแล้ว ไอ้บทแบบนี้ก็ไม่เอาแล้วพูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนผู้กำกับเถอะครับแล้วก็เปลี่ยน ที่ยังพอเห็นอยู่ได้อยู่ก็คือพวกข้าราชการประจำนะเขียนบทมาดี เขียนบทเขียนแนวทางของการบริหารไปอย่างดีแต่พอมาถึงเวลามากำกับการแสดงแล้วมาแสดงแล้วมาจัดการนี่มันดูไม่ได้ ฉะนั้นในวันนี้ก็เปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่ามันเหมือนกับหนังภาค2ซึ่ง ดูจากการดำเนินการมามันไม่น่าดูเลยทีนี้ก็กลับมาในส่วนที่ว่าวันนี้ผมเชื่อว่าจะลงคะแนนวันนี้หรือจะลงวันคะแนนพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ย มันก็จะมีการลงคะแนนแล้วผมก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าฝ่ายค้าน จะพยายามค้านอย่างเต็มที่และถึงแม้ว่าสสฝ่ายรัฐบาลหลายท่านก็มีความเป็นห่วงเช่นเรา เช่นผมเหมือนกันแต่ในที่สุดแล้วก็อาจจะมีการลงคะแนนให้ผ่านแบบคราวที่แล้วเนี่ย268 เสียงต่อ201 เสียงฉะนั้นก็เป็นความเป็นห่วงดังนั้นถึงแม้ว่าพวกผมจะค้านเนี่ยแต่ขอติงเอาไว้ครับวันนี้ขอพูดเป็นเชิงแนะนำขออนุญาตแนะนำบ้างก็คือว่า ในเรื่องของการแปรยติงบประมาณนี้ก็ขอกันช่วยจัดการให้มันดีเพื่อทำให้มันเป็นไปตามเป้าส่วนเรื่องของการแจก การเยียวยา300,000 ล้านเนี่ยขอความกรุณาเถอะครับ อยากแจกเลยครับอย่าไปออกแอปใหม่ตัวพยายามใช้เงินเยียวยาไปในทางที่จะทำให้เกิด เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ทำให้เศรษฐกิจมันฟื้น อาจจะไม่ได้แจกเงินแต่ผมเชื่อว่าถึงไม่ได้แจก ก็จะต้อง กลายเป็นจ้างแทนที่จะแจกกลายเป็นจัดจ้างกลายเป็นจูงใจ หรือกลายเป็นส่งเสริมให้คนเขาทำธุรกิจอย่าไปปล่อยให้เขารอเฉยๆแล้วรอว่ารัฐบาลจะออกแอปอะไรมาให้เราอีกอยากให้เน้นเป็นในการ เลิกจ้างเลิกแจกแต่กลายเป็นจัดจ้างจัดซื้อจัดหาแล้วก็จูงใจแล้วมุ่งให้เกิดการทำงาน แล้วกลไกที่จะต้องทำเนี่ยนะครับความจริงเนี่ย ตามที่ผมเป็นผู้แทนมาเนี่ยผมไปดูส่วนราชการผมไปดูพวกธุรกิจหรือ NGO หรือคนต่างๆเนี่ยมีคนที่หวังดีต่อประเทศนี้กับคนยากคนจนกันมากมาย ส่วนราชการเองเนี่ยที่จริงก็ออกแบบไว้ มีส่วนราชการที่ทำหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็ง กรมส่งเสริมอุตสาหกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ย ไปสร้างไปอบรมไว้มีทั้งเรื่องของการสร้าง Young Smart Farmer สร้างนวัตกรรมใหม่ๆแต่อบรมเอาไว้แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นหรอกครับเพราะว่า อบรมเอาไว้แต่ไม่มีเงินให้เขาทำไม่ได้ อย่างโครงการที่2โคสร้างชาติที่ท่านรัฐมนตรีประพัฒน์หรือกรมปศุสัตว์คิดไว้บอกว่าจะมีเงิน 0.1.01% เพื่อส่งเสริมการสร้างเลี้ยงโคจนป่านนี้ผ่านมาปีเศษๆ ประชาชนก็ไม่สามารถจะเลี้ยงโคได้เพราะว่าการเข้าถึงเงินนั้นมันเป็นไปตามกติกาที่ยากไปบอกให้ธนาคารเพื่อการเกษตรกู้เงินแต่ธนาคารเพื่อการเกษตรไปวิเคราะห์แล้ว ถ้าจะต้องเป็นเดินเป็นไปตามระบบที่วางอยู่เนี่ยเขาก็กลัวว่าเขาจะต้องทำผิดระเบียบเขาก็กลัวว่าไอ้นั่นก็เสี่ยงไอ้นี่ก็เสี่ยงฉะนั้นไม่ได้ครับมาเรื่องอื่นๆครับก็จะมีหน่วยงานอื่นๆที่รัฐมีอยู่แล้วเนี่ยมีแผนงานอบรมคนเอาไว้ก็แยะแล้วแต่ท่านก็ไม่เอามาใช้ รวมทั้งหอการค้าสภาอุตสาหกรรมหรือแม้แต่กระทั่งสภา SME เนี่ย เขาก็มีความคิดที่จะช่วยอยู่หลายเรื่องมีตัวเลขมีบุคลากรมีกรอบการคิดกรอบการทำงานซึ่งถ้าแบ่งเงินให้เขาไปใช้เนี่ยสามารถจะช่วยเศรษฐกิจของประเทศอย่างจริงจังได้รวมทั้งมีการ มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนมีเป้าหมายในการสร้าง GDP ที่ชัดเจน มันก็เป็นประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่ผมคิดว่า ในประเด็นที่จะต้องพูดก็คือว่าในเรื่องของการเยียวยานะกรุณาอย่าแจกเลยนะครับกรุณาฟื้นฟูและฟื้นฟูก็ขอให้เกิดไปฟื้นฟูในสิ่งที่เป็นเศรษฐกิจของประเทศและก็ใช้องค์คาพยพของคนในประเทศซึ่งมีความสามารถหน่วยงานของรัฐก็มีความสามารถอย่าไปยึดอยู่กับแอปที่จะแจกเงินให้ยึดอยู่กับคนที่มีความต้องการจะช่วยและคนเหล่านั้นก็จะสามารถให้พวกเรา ประสบความสำเร็จได้ฉะนั้นประเด็นที่พูดก็เกินเวลามาพอสมควรแต่เป็นความรู้สึกของผมจริงๆว่า ผมก็คงจะไม่รับหลักการและพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่รับหลักการแต่เราก็หวังว่าถึงแม้เราจะไม่รับหลักการหลักการผ่านไปแล้วท่านคงจะเอาความคิดความเห็นของพวกเราต่างๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์ประเทศชาติต่อไปขอบคุณครับ
ครับ